ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand ครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวไฟถอยแบบเร็วเลยเร็วๆเลยนะครับ สินค้า ตัวใหม่ของผมนะครับ ก็คือไฟถอยกระพริบ3ครั้งหยุดตัวสว่างนะครับกล่องอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับ มันเป็นตัว144ชิปนะครับ มีกระพริบ3ครั้งเป็นสีขาวกับสีไอบูนะครับ แล้วก็ พวกกระพริบขั้วเสียบT15 ก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะรีวิวแบบสั้นๆ เดี๋ยว มาใส่เกียร์ถอยให้ดูเลยนะครับ อันนี้จะไม่ได้มาบอก ขั้นตอนการถอดการใส่นะครับ อันนี้ก็มารีวิวไฟให้ดูเลยนะครับ ว่า เป็นแบบไหนไปดูกันครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นสีไอบูกระพริบ3ครั้งนะครับ ตัวนี้จะมีแค่ขั้วบิดนะครับ จะไม่มีขั้วเสียบนะครับ อันนี้ก็ปิดเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ มีแต่ขั้วบิดนะครับ ตัวนี้กระพริบ3ครั้ง
ความสว่างก็เป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้จุดที่มันสว่างครับเนี่ยมันมีสปอตไลท์นะครับ ตอนนี้มันมีสปอตไลท์ก็เลยดู ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่ ถ้าที่มืดๆหรือว่าที่แสงน้อยนะครับ จะสว่างมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีไอบูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีไอบู นะครับ นี่ นะครับ นี่จะเต็มฟุ้งเต็ม ตัว ข้างหลังเลยครับเนี่ย นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะโดนสปอตไลท์มันก็เลยดู ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมาดูสีขาวกันต่อเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวกระพริบ3ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งบิดและก็เสียบนะครับ ตัวนี้มีทั้ง2ขั้วเลยครับอันนี้ปิดเปิดใหม่ให้ดูอีกรอบครับ
โอเค อันนี้แสงสีขาวนะครับ แสงสีขาว นะครับ นี่ดูช่วงข้างล่างนะครับ นี่ช่วงพื้นนะครับ มันจะ สว่างนะครับ นี่ครับ สีนี้จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่เป็นสีฟ้าผิดกฎหมายครับ แต่สำหรับสายซิ่ง สวยครับ สำหรับสายซิ่งสวย นี่ครับ สีขาว นี่ครับ ดูไฟเต็มโคมหลอดนะครับ โคมไฟถอย เนี่ยครับ ถ้ามืดๆจะสว่างมากนะครับ ตามที่ผม เคยรีวิว ก่อนหน้านี้นะครับ พวกไฟถอยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ตัวนี้ก็จะมี สีขาวกับสีไอบูนะครับ ตัวกระพริบ5ครั้งนะครับ มีทั้งขั้วเสียบขั้วบิดนะครับ มีเหมือนกันครับ
นี่ครับ กระพริบ5ครั้ง ตัวนี้ก็สว่างประมาณนี้ ตัวนี้ก็สว่างมากเหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีไฟถอยก็มีขั้วเสียบก็มีนะครับ แต่ไอบูขั้วเสียบไม่มีนะครับ มีสีขาวจะมีขั้วเสียบขั้วบิดนะครับไอบูมีแต่ขั้วบิดนะครับ แล้วก็ขั้วเล็ก T15 มีขาวนะครับ มีไอบูมีขาวตัว T15 นะครับ เนี่ยครับ ส่วนใครสนใจก็สามารถติดต่อไปทางที่เพจ Ashi Racing Thailand-Shop นะครับ ที่เพจนะครับTikTok ก็มีนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็พิมพ์เหมือนในช่องผมเลยนะครับ สนใจแบบไหน มีไฟเลี้ยว ไฟถอย หรือไฟรอบคัน มีไฟ ทุกอย่างลองมาคุยกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับว่าฝากกดติดตามด้วยนะผมก็เดี๋ยวจะลงรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ